สวัสดีครับ มาพบกับผมนายรักต้นไม้กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นายรักต้นไม้จะมาอัปเดตสวนป่าซิลเวอร์โอ๊คให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับซิลเวอร์โอ๊คเป็นหนึ่งไม้ล้อมเศรษฐกิจที่ราคาแพงครับท่านผู้ชมแล้วก็มาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับว่าเวลาผ่านไป 2 ปีกว่าๆเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็จะโตแค่ไหนครับท่านผู้ชมเราจะนำท่านผู้ชมไปติดตามชมกันเลยครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดย ชาสมุนไพรหินฟ้าแลบ โดยพี่โจฮักนาสารคาม แก้เบาหวานความดันแล้วก็ไขมันในเลือดสูงได้ดีครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นหน้าตาของต้นซิลเวอร์โอ๊คของเราครับท่านผู้ชมได้มาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมในวันนี้เนาะนะครับ อันนี้เป็นป่าซิลเวอร์โอ๊คอายุ 2 ปีครึ่งครับท่านผู้ชมสูงกว่า 4 เมตรแล้วนะครับ อันนี้เป็นนี่นะครับดูให้ดู position ของเขาครับท่านผู้ชมนายรักต้นไม้ได้ปลูกเมื่อตอนเดือนกรกฎาคมครับ เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ ก็นี้ได้ 2 ปีกว่าๆแล้วครับท่านผู้ชม น่าจะอีก 3 เดือนครับท่านผู้ชมก็จะครบ 3 ปีเนาะอันนี้เส้นผ่าศูนย์กลางได้ 5 นิ้วแล้วครับท่านผู้ชม นายรักต้นไม้ปลูกในระยะ2 คูณ 2 เมตรนะครับทำไมถึงทีขนาดนี้ครับท่านผู้ชม ก็เพราะว่าพื้นที่ของเรามันเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้เยอะนะครับ เราก็เลยปลูกในระยะประชิดหน่อยนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่า ปลูกในระยะ2 คูณ 2นะครับ ใบของเขาก็ยื่นออกมาพอดีนะครับ ไม่ได้ห่างมากนะครับ ถ้ารถไถจะเข้าไปนะครับ ก็เข้าไปได้นะครับ ในช่วงระยะปีแรกที่มีวัชพืชอยู่นะครับ มีหญ้าอยู่นะครับ แต่พอที่เขาโตขึ้นมาครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ก็จะแสงสว่างก็จะตกลงมาน้อยนะครับ ก็จะไม่มีหญ้าให้เราขึ้นให้เราเห็นนะครับ อันนี้อายุ 2 ปีกว่าแล้วครับท่านผู้ชมนี้พอขายแล้วนะครับ ขุดล้อมขายได้นะครับ ถ้าซื้อกันอยู่ก็นิ้วละ 500นะครับ ถ้าเป็นเกษตรกรนะครับ ถ้าเป็นเกษตรกรขายให้กับร้านไม้ล้อมก็จะอยู่ได้อยู่ที่นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางที่นิ้วละ 500 บาทนะครับ อย่างถ้าต้นนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ 5 นิ้วก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 2,500 บาทนะครับ แต่ถ้า เราไปซื้อตามร้านไม้ล้อมนะครับ ซื้อมาที่จะ ประดับบ้านเรือนของเราครับท่านผู้ชม เขาก็จะขายให้เราอยู่ที่ นิ้วละ 1,000 บาทขึ้นไปนะครับ แล้วแต่ ว่า รูปทรงหรือ position นะครับ หรือว่าเขาเรียกฟอร์มนะครับ ฟอร์มของต้นไม้แต่ละต้นนะครับ ว่ามีความสวยงามแค่ไหน ถ้าฟอร์มสวยอย่างต้นนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 1,000 บาทขึ้นไปครับท่านผู้ชมถึง 1,500 บาทเลยทีเดียวนะครับ นั้นหมายความว่าต้นนี้นะครับ ท่านผู้ชมอาจจะ ใช้เงิน ซื้อไปปลูกนะครับ อยู่ที่ 5,000 ถึง 7,500 บาทเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ สำหรับต้นซิลเวอร์โอ๊กนะครับ ที่เอามา อัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมเนาะนะครับ นายรักต้นไม้ปลูกนี่แหละครับ ในซ้ายไปขวาเนี่ยครับ ขวาไปซ้ายนี้ระยะ 2 เมตรครับท่านผู้ชม แล้วก็ จาก ทางด้านนี้ก็เช่นกันนะครับ2คูณ2เมตร ตอนนี้ กำลัง ตอนนี้นายรักต้นไม้ปีนี้ ตอนขุดนะครับ จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็โดนจองไปหลายต้นแล้วเนาะ อันนี้เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่า มีแฟนคลับหลายท่าน บอกนายรักต้นไม้นะครับ ว่าอัปเดตให้ดูหน่อยนะครับ ว่าที่นายรักต้นไม้ปลูกไว้แล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็มาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมเนาะนะครับ สูง 4 เมตรขึ้นไปครับท่านผู้ชม ต้นไม้ซิลเวอร์โอ๊กนี้นะครับเขาเป็นไม้ที่ ได้รับความนิยมทำไมถึงได้รับความนิยม มากในหมู่คนไทยของเรานะครับ ก็เพราะว่า ใบของเขา จะเป็นสีเขียวแบบนี้ทั้งปีครับท่านผู้ชม แล้วข้างล่างใบแบบนี้ก็จะ มี ลักษณะ สีบรอนซ์นะครับ สีบรอนซ์เงินครับท่านผู้ชมก็ถึงได้ชื่อว่าซิลเวอร์โอ๊กนะครับ เห็นไหมครับที่อยู่ไกลๆนั้นจะเป็นสี นวลๆนะครับ สีเงินๆครับท่านผู้ชม เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับที่มาจากฟากฝั่งประเทศออสเตรเลียครับที่คนไทยนิยมเอามาปลูกครับท่านผู้ชม แล้วก็ ใบของเขาจะ ผลัดใบอยู่แบบนี้อยู่ทั้งปีครับท่านผู้ชมก็จะร่วงแบบนี้ทั้งปี แต่ก็จะเขียวทั้งปีด้วยเช่นกัน เขาจะไม่เหมือนไม้ไทยที่ ใบร่วงลงมาแล้วก็ผลิใบใหม่นะครับ อันนี้ ไม่มี แบบนั้นครับท่านผู้ชมจะเป็นคล้ายกันกับต้นสนหรือต้นคริสต์มาสที่อยู่ ต่างประเทศนั่นเองนะครับ แล้วก็มีรูปทรงที่สูงขึ้นไปอย่างเดียวเลยครับท่านผู้ชมเลยได้รับความนิยมเนาะ นะครับ ในการที่จะไปปลูก เป็นแนวรั้วนะครับ หรือว่าปลูกต้านลมแล้วก็เพื่อเพิ่มความสวยงาม แล้วก็อีกทั้งเป็นไม้มงคลด้วยนะครับ อันนี้มาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ลงมาในด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เจอกัน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ